ฮานอยพิเศษวันนี้ ขอให้แตก ขอให้รวยยกช่องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติ๊กนำโชคด้วยนะครับ ย้ำ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ฮานอยพิเศษวันนี้ ขอให้เด้งๆ ยกช่องนะครับ ขอให้แตก ขอให้รวย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องติ๊กนำโชคด้วยครับ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอให้รวยๆ ยกช่องนะครับ